บ่าไหล่ก็จะเป็นตัวสั้นแบบนี้ใช้สำหรับรีดบ่าไหล่ตรงนี้นะคะในการเย็บผ้ามันต้องรีดตรงนี้อยู่แล้วเอาไปวางกับโต๊ะรีดผ้าขนาดไซส์ธรรมดาไม่ได้เพราะว่าโต๊ะมันใหญ่แต่บ่ามันเล็กพอบ่าตรงนี้มันเล็กต้องใช้ตัวนี้เข้าไปช่วยนะคะเรื่องเวลาที่เย็บแขนเสื้อตรงนี้ก็ต้องรีดตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นความมนตรงนี้ก็ต้องเอาไปใส่ตัวรองรีดผ้าแบบนี้เพื่อรีดตัวแขนนะคะอันนี้สำหรับมืออาชีพใช้ในการเย็บผ้าแต่ถ้าเกิดแม่บ้านคนไหนต้องการความเป็นมืออาชีพที่รีดผ้าแบบเนี้ยบเลยต้องมีพวกนี้ร้านที่ซักผ้านะคะต้องมีอาร์มพวกนี้เหมือนกันเพราะว่าคุณวุ้นเนี่ยรีดผ้าแบบมืออาชีพจากที่ตลาดพาหุรัตสมัยก่อนเนี่ยอาร์มแบบนี้นะคะมีทุกไซส์กับร้านรีดผ้าโดยเฉพาะมีมากกว่าห้าอาร์มมากกว่าห้าขนาดนะคะในการรีดผ้าเขาจะมีเล็กใหญ่ใหญ่ใหญ่เล็กๆแบบนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นช่างเย็บผ้าจำเป็นที่จะต้องมีนะคะแต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงเพราะว่าทำมาจากไม้